โยโสภะคะวะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โยโสภะคะวาระหังสัมมาสัมพุทโธ
วากาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโนยะสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง
อิเมหิสกาเรหิยะทารังอโรปิเตหิอวิปูชยามา
อิเมหิสกาเรยะทารังอโรปิเตอภิปูชยามา
สาธุโนภันเตภะคะวาสุเจระปรินิพุตโตปิ
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา
อิเมสการเรทุกตะปันนการบุเตปริคันหาตุ
อิเมสกาเลทุกตะปันนการปุเตปฏิกาหา
มากังดีคารตังหิตายะสุขายา
อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมมังนัมมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
อันวยังวุฒสัมกวะโตบุพาภะคะนามาอังการันเจวะพุทธานุสตินายัญยกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัม
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
ระหะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโคมนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโน
กิ
ติสัทโทภุคโต เยติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน
สุขโต
โลกวิโท อนุตตโรบริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานัง
พุทโธ
ภะคะวา ตินมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส โอนวารันวารตาริกุณาริโยโต โสดาวิญญาณกรุณาหิ
สมาค
ตโต โมเตสิโยสุชนะตังอมรังวสุโร วันทามังตมรณังสิ
รสา
ชิเนนทางพุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมังปาธรรมานุสติทานังวัน
ทามิ
ตังสิเรนังพุทธัสสะสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธดุขาสกาตา
จวิตาตา
ใจตาสเม พุทธาสังหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทังวันทันโตหัง
จริ
สาเมบุญาเสวะสุโพธิตังนาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเม
สารนังวลัง
เอเตนะสัจวะเชนวาทายังสตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนยัง
บุญญัง
ปสุตังอิทาสาเพปิอันตรายาเมมเหสุนัสเตสสะกายนวาจายวเจตสาวาพุเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธ
ปฏิการหันตุ
เจยันตังการะเรสวริโตวะพุทเทนมยังนัมมานุสตินยังกโรมาเส สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันเดติโกอากา
ลิโก
เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิ เต อันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโรมาเส สวากขาตตาเดโกนายโย
คาวเสนะสโย
โยมาคปังกปริยติวิโมกเวโท ธัมโมกุโรกปัตนาตตัน ธาริวันธามังธรรมหารังวรธรรมเมตังธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมังทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนังธัมมาสหัส
สมิทา
โสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสกาตา
จะวิทา
ตาใจตาสเม ธัมมาสังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทังวันทันโตหัง
จริ
สาเมธัมมาเสวสุธรรมตังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนวันไทยังสตุสาสเน ธัมมังเมวันธมา
เนนยัง
ปุญญังปัสสุตังอิทาสพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตสสา
กายนะวาจายวเจตสวาธัมเมกุกมังปะกตังมยายัง
ธัมโมปฏิคันหตุอาจ
ยันตังการันทะเลสัง
วริตุวะธัมเมหันนมายังสังขานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสัง
โฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐ
ปุริส
ปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ หุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ หันธมายังสังฆาวิกิติงกโรมาเส สัทธรรมโชสุปฏิปฏิคุณานิโยโต โยธาปิโตอริยปุคารา
สังฆ
เสโท สีราธิธรรมปวราชยกายจิตโต วันนามังตมาริยา
นาคนัง
สุสุทังสังโฆโยสาปปานินังสารนังเขมมุตตมังตาติยานุสติทานังวันดา
มิตังสิเรนะหัง
สังฆาสหัสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆโลกาสกาตายวิทาตา สเมสังฆาสังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทังวันดันโตหังจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตังนาทิเม
สรณัง
อัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนวันทยัง
สัสุสา
สเนสังฆังเมวันธมาเนนยังปุญญังปสุตังอิทาสาเพปิอันตรายาเมมเหสุง
ตัสเต
ตสา กายเนวาจายาวเจตสาวาสังเกกุกมังปะกตังมยายังสังโฆบริการนาตัวเจยันตังการันตเร
สังวริตุ
สังเฆ นวยังอดิตามยเวกนาปานังมนามาเส ชมายาปัจจเวคิตาวายังจีวรังปริพุตังตังยาวาเทวาสิตัสสะปฏิคันตายาอุณาสะ
ปฏิคัน
ตายาดังสมากสาวาดาตมะสิริงสัพพสัมปัสสนังปฏิคันตายายาวาเทวะหิเรโกมินาปฏิสัท ทัง ชมายาปัจจเวกิตาวายโยมินาปโตปริวุโต โสเนวะทวายานามัทยานามัน
ตนายา
นาวิโภชนายายาวะเทวะอิมัสสกายาสติติยายามนายาเวงสุปรติยาพระมจริยานุกายาเยเตปุรานันจเว
ทานังปฏิหังคามินาวัน
เจเวทนังนาอุปเทสามิยาตาราจะเมภาวิสติอนาวสตาจะภาสุวิหโรจาติปะอาชมายาปจ
วิคิต
วายังเสนาสนังปริพุตังตังยาวาเทวาสิตัสสะปริคาตายาโอนัสสะ
ปฏิฆาตายา
ทังสมากสวาดาตาปาสิริงสัพพสัมปัสสนังปริคาตายายาวะเทวาอุตุปาริสยาวิโนทนังปฏิสัน
ดานา
รมาทังมาจมายาปัจจเวกิตาวายโยกิรานาปัจจยาเพสสะปริ
คาโร
ปริพุตโตโสยาวะเทวาอุปนานังวายามาธิกานังเวทนานังปริคาตายา อาภายาปชา
ปรมัต
ยาติหันธรรมยังอุลิสนาดิธานคาทายโยมนามาเส อิเหมินาบุญญากาเมนาอุปาจยาโกนุต อาจาริโยภการาจามาตาปิตาจยาตกาสุริโยจันติมาราชาคุณวันตา
นาราปิ
พามมาราชาอินาจโรกปราชเทวตายาโมมิตามนุสาจามาจตาเวรกาปิจาสาเปสัตตาสุเกหุนโตปุญญา
นิปกตา
นิเมโสงังยเตเวนังเลนโลกิปังบาเปนะโวมตังอิมินาบุญญกาเมนะอิมินาวริเสนะจังเกปังสุรเมเจวานันุปาทาน
เจต
นังเยสันตาเนนาธรรมายาวานิพานโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายถาจโต
ภเว
ภเว โออายุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยามินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเม พุทธาธิภาวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกาพุทโธจะสังโฆ
นาโทตโร
มะมังเตโสธรรมานุภาเวนะ
มาโรกาสัมภวันตุมา
ชยาชนะกตามุทาเชตวามาลังสวาหนังยตุสัจจาสบังระสังเยปิ
วิง
สุนาราสบาตานังกราทโยพุทธังอาตเวสตินาย
กา
สเปปติติตาไมหังมาทะเกเตโมเนสราสีเสปติติโตไมหังพุทโธ
ธัมโม
ทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสาภคุณางกโรหัตเยเมอนุโรธสาเรปุตโตจันทาขิเนโก
ทันโยปิติภาค
สมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกาสโปจะมานาโมอุภาสุงวาม
โสตะเก
แกสัตโตปินิมากสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสวิโตมุนิ ภวะกุมารกาสโปเทโรมเหเสียจิตวาทโกโสไมหังวาทเนนิจังปฏิทาสิคุณา
โร
ปนโนอังคุริมาโรจาอุปารินันทเสวเรเทราปัญจเมชาตานะ เทติรกามมเสสาเสติมหาเทราวิจิตาสินสาว
กา
เอเตเสติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชา ตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทาง
กิเมเมตสุตกัง
ทาช้างขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุริมารกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาทิยสุตกังอากาเสจทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชิ นานาวรสังยุตาสัตปาการรังกตาวาตปิตาดิฉันชาตาบาหิราชาตุปัต
วา
อาเสสาวินายังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญ ชินะปัญจรามาชามิวิหารันตังมหิตเรสัทธาปาเรนตุมังสาเพเตมหาปุริสภายเจวมันตวสุกตวสุราโคชินานุภาเวนะจิตุปัทโวธรร
มานุภา
เวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปา
ริโต
จรามิชินปัญญเรเตเมตายาภิกขเวเจโตวิโมติยาอาเสวิตา
ยภาวิตายภา
เรกตายญาณิกตายวัตุกตายอนุจิตายปริจิตายสุสมาราธายเอกาทสา สาปาติกังขากตเมเอกาลสสุขังสุปฏิสุขังปฏิโภจตินปาปกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโห
ติอมโน
สานังปิโยโหติเทวตารังคันตินาสาคิวาวิสังวาสาทังวากรรมติตุวตังจิตตังสมาธิยา
ติมุข
วันโนเวปัสเสนติอสามมุนโหงการังกโรติโอตาเรงอาปฏิเวชันโตพระมโรกัวปะโคโหติเมตายาภิก
ขเว
เจโตวิโมติยังอาเสวิตายาภาวิตายาปาหุริกตายายานิกตายวัตุกตายาอนุจิตายาปริจิตายาสุสมาราธายาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปาดิกังคาติธรรมโวจะภะคะวาอาตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภา
สิตัง
อภินันทุนติส